ครับพี่น้องวันนี้พ่อเด่นกลับมาบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อคุณแม่ครับน้องตั้งเขากำลังล้างถ้วยล้างซ้ำ
ค่ะ
กลับมาบ้านแล้ว
ค่ะล้างแล้วล่ะค่ะมีแต่ทอดที่ไล่ในขวดไว้มันก็ดิ่นก็ดิ่นแล้วแข็งนักแล้วไปบ่เราเฮ็ดบ่ได้เด้อค่ะเด้อดีตุนบ่ดิ่นเด้อค่ะเด้อ
อยู่นำกันนั่นล่ะ
ครอบหักหลายหักลูกหักเมียนำมาจนว่าบ่คิดว่าชีวิตเจ้าของเลยได้เย็นคนที่แกล้งอะค่ะ คนที่แกล้งก็แกล้งดีขนาดค่ะทุกมื้อนี้แกล้งได้ใจขนาดเนาะค่ะเนาะ
นะ
เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยแม่ก็รู้แก่ใจว่าใครเป็นคนแกล้งลูกแม่
แกะ
และก็ลักษณะนึงหัน ปั่นหัวลูกเมียเขาไปทั่วทีทั่วแดนเนาะค่ะเนาะ
ไปอันนั้น พ่อเด่นนั่นนำ GPS
ขอร้องแล้วค่ะเด้อปั่นได้กับ FC กับเบิ่งเอาเด้อค่ะวิธีของมันพ่อเด่นก็ได้เราฮักอีหลีเราฮักอีหลีในครอบครัว เรามั่นมุกมั่นใจอีหลีคนอื่นมันหัด มาแทรกแซงซื่อๆค่ะ
ส่วนหลายคนอาจจะด่ามาแต่ว่าถ้าถามผู้เห็นดีกว่าถามผู้อยู่นำดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ แม่นค่ะทำท่านบ่ต้องไปฟัง อันคนที่ดราม่าเว้าอะค่ะเพราะว่าบ่เห็นกับตาค่ะ เพราะว่าฟังคนที่อยู่กับครอบครัวเลยค่ะหรือว่าแม่จะลาหรือว่าน้องตั้งไปจังซี่ค่ะ
อืม อืม อืม
ว่าพ่อเด่นนิสัยแบบใดค่ะ ค่ะ และก็เป็นอย่างเนี้ยซึ่งนี้ค่ะ
เรื่อง
บ่แม่นว่าอันอื่นอันไกลดอกค่ะอยากให้ เป็นครอบครัวแม่บ่อยากขึ้นไปทำงานทำการเราเครียดให้แม่ลูกค่ะ อยากให้แม่ซื้อดอกค่ะเอ้ยจะเครียดแน่ใดก็บ่รู้ดอกปล่อยเพิ่นไปทำงานเพิ่นอยากไปทำงาน ปล่อยเพิ่นไปเพิ่นเฮ็ดนั่นแบบนี้บ่เป็นเพิ่นเว้าหั่น ค่ะ นี่แล้วค่ะเนาะฝากฝังที่ตูนพ่อเด่นเด้อค่ะเด้อบ่ต้องคอมเมนต์ด่าและก็บ่ต้องคอมเมนต์ว่าบ่ดีแต่แม่อยู่นำนี่เป็นลูกเขยแม่แม่ยังว่าลูกเขยแม่ดีค่ะ ตามปกติแม่ที่ได้สิว่าลูกเขยบ่ดีค่ะ
ถ้า
ลูกเขยแม่นี่
ตาผู้เห็นกับบ่เชื่อดอกเนาะครับ
ยอมรับอยู่ว่ามันอยากได้อยากดีที่ดีค่ะต้องเห็นกับตาค่ะบ่ต้องไป
ต้องเฮ็ดตาเห็นจังเชื่อคนเนาะ
ฟังผู้แข่งเด้อค่ะเด้อแล้วก็บ่ต้องไปฟังคนอื่นเด้อค่ะเด้อ FC ถ้าเห็นใจพ่อเด่นกับครอบครัวแม่จันลากับน้องตังกับน้องอีคิวค่ะบ่ต้องฟังคนอื่นค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่สิ่งที่เมตตาแล้วก็คิดและเมตตาครอบครัวพ่อเด่นแล้วก็แม่จันลาค่ะแล้วก็น้องตั้งค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
มีคนมาปั่นหัว GPS
เบื่อไหมแม่รู้แล้วผู้ใดไม่รู้หรอกแค่เห็นไม่รู้หรอก
เออ
ไม่รู้แล้ว
พ่อเด่นก็คอย
บ่มีดอกไทยกลางบ้านกับ FC เพิ่นสิมาปั่นหัวมีแต่คนที่มาถ่ายอัน MV นำกันนั่นแหละ
พ่อเด่นนั่นเขาเบิ่ง
ปั่นหัวได้นะ
GPS เนาะตัวนี้เลยเข้าใจผิดแม่อ้อย
คนเก่ง คนไหน คนไหนเก่งทางคอมเหรอ
หลายอย่าง เออ
เขาเก่งทั้งคอมตัวคอมยังเขาก็ส่งตัวคนเนาะ
ย้อนมันเก่งแหละมันเลยรู้จัก
ฮะฮะกันละ
ย้อนเฮามันเก่งนี่แหละมันเลยรู้จักเรียงคอมพิวเตอร์มันเลยรู้จักมันเลยเข้าใจผิดกัน
บาดนี้เนี่ยเด้อค่ะเด้อสู้คนสู้หาอยากหากินเด้อค่ะเด้อตามวิถีชีวิตของไผของมันบ่ได้เครียดให้ไผดอกขอร้องบ่ต้องเกี่ยวกับชีวิตแม่แต่ละแล้วก็พ่อเด่นแล้วก็น้องตั้งแล้วก็น้องอีคิวค่ะ
เบิ่งการทำมาหากินตลอดไปเด้อครับ
หากินไปสามัญชนนี่แหละค่ะเฮ็ดได้มันก็บ่มีประโยชน์ดอกค่ะ เพราะว่าเฮ็ดแข่งกับบ่มีประโยชน์
บ่ได้น่ะมันมึนลง
อันนี้เอิ้นแต่เฮาว่าเตี้ยหลาย
มันมึนลงอย่าไปว่างบ่ต้องว่างตั้ง
เดี๋ยวเพิ่นยิง
มันมึนมันมึน
เอามันใส่น้ำกินก็ได้
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
ว่าอยู่
ค่าเข้าตกลงค่ะของพี่นี่
มันอันนั้นมันมึนถ้าว่างก็มึนทั้งเราก็บ่เตี้ย
ขอบคุณหลายๆที่ว่าบ่เบ้าให้พ่อเด่นบ่เบ้าอันนั้นดราม่าพ่อเด่นก็ได้ค่ะเพราะว่าพ่อเด่นมันชีวิตเรานี่สุขโซนดีค่ะแพงดีแพงครอบครัวค่ะ
อันนั้น
บ่แม่นว่าเราที่จะคิดจะมุกจะได้ดอกค่ะบ่ค่ะบ่แม่นคนที่คิดจะมุกจะได้บ่เป็นอย่างนี้ค่ะเพราะว่าแม่ก็เฒ่าแล้วได้แม่รู้แล้วได้แม่ก็เป็นลูกน้องคนมาหลายแล้วค่ะคนที่อยากได้หรือคนที่ว่าเป็นแก่โตแล้วแม่รู้เบิดกันจนแม่ปากบ่ได้แล้วค่ะ
ผักหอม
ขอบคุณหลายๆค่ะถ้าอันเห็นใจแม่จะลา
เป็นห่วงเพิ่นหลายเพิ่นเลยตาม GPS บัดนี้เลยมีคนเข้ามาแทรก
มันมีคนเข้ามาแทรก
เฮ็ด GPS ไปทั่วทีปบัดนี้
เพิ่งมาฮู้จักมื้อนี้ล่ะค่ะ
เพิ่งมาอ่านมารวบรวมแล้วมันบ่แม่นบัดนี้มันเป็นคนอื่นเฮ็ด
ค่ะคู่แข่ง
ด้วยนี่บ่รู้เรื่องดอก
บ่รู้บ่รู้
ด้วยนี่เพราะว่า
ครับผมคิดอยู่
พอรู้จักว่า
ก็เลยบอกประเด็น
มันศูนย์แล้วเฮาก็มี
พอคิดเบิ่งครับแล้วแม่อ้อยบ่เป็นคนแนวนั้นแม่อ้อยสิเป็นคนแบบว่าบ่สุงสิงกับไผนะ
คนที่ฮู้ก็คือว่าผัวกับเมียกันฮู้ใจ
ก็สิเป็นคนมักเบิ่งโทรศัพท์อยู่ห้องสิบ่มักสุงสิงกับไผนะมาคิดเบิ่งคักแล้วมาอ่านเบิ่งอ่านเบิ่งหมดคักๆสุแก่สุมุมแล้วมาไล่เรียงมึงแล้วถึงมือที่สามเฮ็ดแต่เฮ็ดเพียหยังก็บ่รู้จักคือกัน
เฮ็ดเพื่อหยังสัตว์ตะเก่ามันเฮ็ดเพื่อหยังสัตว์
บ่รู้จัก
มันว่าอันเรื่องอันซ่องเรื่องแซงอันนี้เรื่องที่แรกอะไรคน
เก่งคอมพิวเตอร์หลายไปสิล่ะพี่น้อง
เขาเก่งในทางคอมพิวเตอร์
เก่งหลายเฮาเข้าไปเบิ่งเขาก็เลย
มันก็เลย
ใจผิดไปทั่ว
เขาป้อน
ขอร้องเด้อค่ะเด้อ
เขาก็ค่อยๆป้อนนั่นนะ
คนเฮามันอยู่ที่
ป้อนข้อมูลเขาใส่ประเด็นประเด็นก็ปวดหัวคือกัน
สิได้จังซั่นเด้อค่ะเอ้ยบอกให้ได้
มาครับมื้อนี้ครับมาเบิ่ง
ถ้าเฮาบ่เป็นหยังซะเลยนั่นเฮาสิบ่รู้จัก
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดยำปลาของให้พ่อเด่นนะมื้อนี้
ยำปลาป๋องกิน
ครับมื้อนี้มาครับ
ได้อยู่มีแม่จะมาเนาะ
ประเด็น ส้มปลาน้อยปลาจ้อมปลา
แม่อันไปเอาหน่อไม้ว่าสิแกงลองเบิ่งว่าหน้าหน่อไม้หน่อสั้นๆอันนี้ว่าต้มไว้ว่าสิแกงยังบ่ทันได้แกงเลยฟ้าไปเกลือป่าหน่อไม้หน่อที่นั่นน่ะ
พอดีหมู่นี่พอดีบ่ได้อยู่บ้านเนาะไปอุดรหัวตะมาพี่น้อง
ลองแกงบ่ได้ต้มไว้พอดีมื้ออื่นเฮาจังแกงเนาะ
หาขี่รถเรียนพ่อนั่นน่ะพี่น้องพ่อล่มท่อหน้า
โอ้ ยบ่ว่าผู้ใดแล้วบ่ถือไผบ่รู้เลยบอกเลยแบบนี้ถึงแถมกันมีคนแบบนี้อยู่ก็เลยมันก็เลยปานกับไฟ
ผู้เพิ่นว่าผู้เพิ่นเว้านั่นว่าเอาปล่อยเขาไปโลดหาเอาใหม่น่ะมันเว้าง่ายอยู่พี่น้องแต่ว่า
แม่มันเว้าง่าย
โอ้ยเว้าเลิกมันเว้าง่ายแต่ไอ้ความผูกพันนี่นะไอ้ความผูกพันน่ะ
มันสร้างมันแปลง
มันเลิกกันยาก
มันสร้างมันแปลงกันมาหลายแล้วจังซี่ล่ะ ต่างคน
อันที่มันเว้าว่าอัน
ต่างคนต่างเข้าใจผิดกันเด้ คิดว่าอยู่นะ
จังใดมันก็เอาไว้ให้เมียมันคือเก่า มันเฮ็ดเพื่อเมีย ตัวมันมัก ตัวมันฮัก ตัวมันจังได้มาสร้างให้
บ่เอา จังใดก็บ่เอา
คนที่บ่ฮักบ่มักหั้นแหล้ว ที่บ่สร้างให้ที่ผ่านๆ มา คิดคำนวณอดีตหลังกับอดีตซุมื้อนี้ บอกลูกให้เฮ็ดจังซี่ ก็ว่าแม่จังเด้อ แม่อยากให้ลูกเป็นเฮือนเป็นซาน แต่แม่กัน โอ้ แม่รู้แล้วมันไผเฮ็ดกับครอบครัวเฮา แต่ว่าขมิ้น ขมิ้นอยู่แล้ว ขมิ้น
ผ่านมาเนี่ย
แม่ขมิ้น
เฮาก็โง่เขาหลอกได้
ผมก็พยายามบอกประเด็นอยู่ได้ ชี้แจงประเด็นอยู่ได้ ผมก็พยายามอธิบาย อันว่าเป็นจังได๋ว่าจังได๋ แต่ว่า
บอกเลยว่าคู่
แข่งจังได๋เนาะ ประเด็นเนาะ
มือกล้องคนที่สอง คู่แข่งโตเท่านั้น
โง่ให้เขาหลอกได้ว่า มาคิดทบทวนเบิ่งคักว่า
บ่มีไผมาถ่ายทำเฮ็ดให้กู โอ้ มันบ่ส่งคลิปส่งหยังไป คอมเมนต์เขาก็บ่คอมเมนต์มา แม่คิดแบบนี้ได้
เจ้าเว้าแต่มันได้เว้ายาว
ก็เว้า เว้า
เดี๋ยวจะไปยำปลาป๋องกินได้อพี่น้องเด้อบัดนี้
นะ
มื้อนี้เฮายำปลาป๋องกินพี่น้อง
ยำปลากระป๋อง
กินง่ายๆ พี่น้อง อีสานบ้านเฮา อันนี้ส้มปลาจ่อมเนาะ
ยำ
คุณแม่เพิ่นมาทำความสะอาดให้มื้อนี้ บ่เห็นเฮ็ดบ่ได้
มันเป็นตะไคร่
นะ หอมมันนะ
เออ ประเด็นเมล่าเนาะพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ คือเจ็บแขน มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันมัน ประเด็นก็ทันได้กินข้าวสวยอยู่ กินข้าวแลงอยู่เลย ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใด
คิว
มันได้เคยอยู่นำเด้
เลยเสื้อผ้ามันนี่เฮาสิเอาไปให้ ย่านมันไห้นำ ไห้นำแล้วมันเฮาบ่เฮามา มันสิทำลายเขาอยู่
เออ เรื่อง เดี๋ยวผมเอาเกิบก่อน
มันทำลายเขาได้ห่ะ มื้อก่อนนะแม่ไปเอามาขาย
วันนี้ก็ปรุงเนาะ ฮะ ของอาตมามื้อหนึ่งน่ะ เออ ใส่หลายๆ เนี่ย
หืม
ใส่หลายๆ หยอดจังไหนได้
หลายก็ว่าเพิ่นมักเค็ม
มันสิพอดีกับปลาแดกเลย
อ๋อ ใส่ปลาแดกลง
เป็นเนาะ ประเด็นมาเค็มๆ หน่อยนึง
เค็มหน่อยนึง
ตัดแบตก่อนเด้อ แบตเบิด ไปเอากล่องข้าวเด้อลูก เอานั้นเด้อ มากินที่เด้อ ไปเอากล่องข้าว
ครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ อย่าลืมฝากติดตามช่องพ่อเด่นนำเด้อครับ กับช่องผมรักต่างวัย channel ช่องพ่อเด่นกับวิถีชีวิตมนุษย์สารของพ่อเด่น
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ น้องอีคิวเนาะ ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ ไปชมมื้อใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ